สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube AnyMimie หรือใน Facebook Page Mimi Hobby Craft นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ ของเสื้อดอกไม้แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาเชื่อมแล้วก็ถักชิ้นงานด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวมีแนบลิงก์คลิปวิธีถักคลิปที่ หนึ่ง ถึงคลิปที่ สาม ให้ในช่อง description นะคะ เพื่อนๆสามารถกดตามลิงก์เพื่อไปดูแต่ละคลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเชื่อมชิ้นงานด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมชิ้นงานด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ marker นะคะในการจับหรือว่าล็อกชิ้นงานด้านหน้านะคะ ตรงคอเสื้อของเราให้ติดกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคอเสื้อของเราจะกว้างเกินไปเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะล็อกไว้นะคะ ขึ้นมาประมาณ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรือว่าให้ประมาณสองกลีบดอกก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้จะล็อกไว้ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ เจ็ดถึงแปด หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ แปด หลักนะคะ ที่มีล็อกไว้เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากให้คอเสื้อกว้างหรือลึกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนที่เราถักขอบนะคะ มี่ก็จะถักรอบลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะให้คอเสื้อติดกันไปเลยนะคะ คอเสื้อจะได้ไม่กว้างเกินไปเนาะ พอเราได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดความกว้างของชิ้นงานทั้งสองชิ้นหลังจากที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะชิ้นงานของมีสองชิ้นกว้างที่ประมาณเกือบสิบแปดนิ้วแล้วนะคะสิบแปดนิ้วเนาะ เสร็จแล้วเราจะเทียบกับความกว้างรอบตัวนะคะ ที่เสื้อผืนนี้ยาวลงไปถึงนะคะ ความกว้างตรงนี้เราจะไม่เทียบกับขนาดรอบตัวเสื้อที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าขอบตรงนี้จะอยู่ใต้รอบอกของเราไปแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆวัดความกว้างใต้รอบอกที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ของมี่อยากได้ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะลงไปหาช่วงช่วงเอวแล้วนะคะ ความกว้างจะแคบลงเนาะ มี่อยากได้ที่ความกว้างในส่วนของตรงนี้นะคะ ใต้รอบอกเนาะที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานกว้างที่ สิบแปด นิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมี่จะถักโซ่นะคะ เพื่อเชื่อมชิ้นงานด้านหลังที่ความยาว เก้า นิ้วนะคะ ถักโซ่ เก้า นิ้วบวกกับความยาวที่เราเชื่อม สอง ชิ้นตรงนี้ติดกันนะคะ ที่ สิบแปด นิ้ว รวมกันแล้วก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆคำนวณแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปถักโซ่เพื่อเชื่อมชิ้นงานด้านหลังกันค่ะ หลังจากที่เราคำนวณความยาวโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถักโซ่นะคะ เพื่อเชื่อมชิ้นงานด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ ตัวเสื้อของมี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะทบเข้า แบบนี้เนาะ เพราะว่าชิ้นตรงนี้นะคะกว้างที่ สิบแปด นิ้ว ถ้าให้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังยาวเท่ากันที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด นิ้วบวก สิบแปด นิ้วเท่ากับ สามสิบหก นิ้วนะคะ เสื้อผืนนี้จะตัวใหญ่เกินไปสำหรับมี่นะคะ ของเสื้อของมี่ก็เลยจะพับด้านหน้าเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่เชื่อมด้านหลังแค่ เก้า นิ้วเนาะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมกันเลยค่ะ คล้องไหมนะคะ เพื่อขึ้นโซ่แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราจะแทงเข็ม crochet นะคะ ลงหลักที่อยู่ก่อน
หลัก X ที่เราถักรอบแถวสุดท้ายนะคะ หรือว่าแถวที่เราถักเชื่อมชิ้นงานสองชิ้นเนาะ
เสร็จแล้วเราเกี่ยวไหมลอดออกมาแล้วถักโซ่ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถักโซ่ได้เลย ความยาวโซ่ก็คือความยาวที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้นะคะ ของมี่จะถักโซ่ให้ยาวที่ เก้า นิ้ว แบบนี้นะคะ ถักโซ่ให้ได้ความยาวที่เพื่อนๆคำนวณไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้มีถักความยาวโซ่มาได้ที่ เก้า นิ้วแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูไหมของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่ามีความยืดหยุ่นมากขนาดไหนเนาะ ลองดึงดูก็ได้นะคะ ถ้าไหมไม่ยืดมากก็ถักให้ได้ เก้า นิ้วพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าไหมสามารถยืดได้ขนาดนี้ก็ให้เพื่อนๆดึงให้ยืดแบบนี้นะคะ แล้วค่อยวัดขนาดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเสื้อของเราจะกว้างเกินไปนะคะ พอเราถักมาเสร็จแล้วแบบนี้ ตัวเสื้อของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะจัดโซ่นะคะ ไม่ให้หลักโซ่บิดเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมกับ
หลัก X ตรงนี้นะคะ หลัก X ที่เราไม่ได้ถักเชื่อมแถวเนาะ
ก็จะเป็นหลักตรงนี้เลยนะคะ ก็คือหลักตรงนี้นะคะที่เราจะเชื่อมเนาะเกี่ยวลอดออกมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ พอเราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ตัวเสื้อของเราก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่หนึ่งนะคะ ชิ้นงานด้านหลังนะคะ เราจะถักให้ชิ้นงานของเราขยายออกไปแบบนี้นะคะ เราจะขยายหลักสุดท้ายโดยการถักซ้ำนะคะ สองหลักเนาะ เพราะว่าเสื้อของเราตรงนี้มีการไปแบบเฉียงแบบนี้นะคะ เราจะขยายชิ้นงานด้านหลังให้มีความกว้างไปตามชิ้นงานด้านหน้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่หนึ่งเลยนะคะ แถวที่หนึ่งโซ่สามเป็นหลักแรกค่ะ แถวที่หนึ่งเราจะยังไม่ขยายหลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกแล้วก็ดูจำนวนหลักนะคะ ดูหลักของ
แถวที่เราถักเชื่อมนะคะ
เราจะนับไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แทง crochet ลงไปบนหลักที่สาม เสร็จแล้วถัก C ค่ะ หรือว่าลอหอ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะบิดหลักโซ่ของเราแบบนี้ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ หรือว่าถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักค่ะ แถวที่หนึ่งอาจจะถักยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแถวที่สองที่สามจะเริ่มถักง่ายขึ้น เราจะถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักเลยจนจบหลักโซ่ของเราเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักเลยจนถึงหลักสุดท้ายของหลักโซ่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมแถวให้เราดูชิ้นงานก่อนนะคะ ว่าชิ้นงานของเราไม่บิดนะคะ แถวที่หนึ่งตรงนี้ไม่บิดเนาะ แล้วก็ชิ้นงานด้านหน้าตรงนี้เราก็ไม่บิดนะคะพอเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเชื่อมแถวที่หนึ่งนะคะ วิธีการเชื่อมเราจะนับจำนวนหลักตรงนี้ไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปบนหลักที่สาม เสร็จแล้วถัก C ค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะ ติดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่สอง เราจะถักโซ่สามก่อนนะคะ ต้นแถวเราจะถักโซ่สาม เสร็จแล้วเราจะนับไปสามหลักเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถัก C ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นแถวที่สองแล้วนะคะ พลิกกลับ แถวที่สองเป็นต้นไปเราจะเพิ่มหลักด้วยนะคะ เราจะถักซ้ำหลักแรกหรือว่าหลักเดิมกับ หลักโซ่นะคะ ถัก F นะคะ ลงบนหลักเดิมตรงนี้เลย แทงลงไปแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงทุกหลัก จนจบแถวที่สอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถัก F นะคะ ไปทุกหลักเลยให้ถึง หลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาถึงหลักตรงนี้แล้วนะคะ หลักสุดท้ายของแถวที่สองจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหลักบนหลักโซ่สามที่เราขึ้นไว้เป็นหลักแรกของแถวที่หนึ่งเนาะ เราจะถัก สอง เอฟ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะ ตรวจดูชิ้นงานของเราก่อนนะคะ ว่าชิ้นงานไม่บิด พอไม่บิดแล้วเราจะเชื่อมแถวนะคะ นับมาสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก C เพื่อเชื่อมแถวที่สอง ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สาม โซ่สามก่อนเหมือนเดิม เราจะถักซ้ำแถวที่สองเลยนะคะ นับไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ถัก C หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วพลิกกลับ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงหลักเดิมกับหลักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ถัก F ลงไปทุกหลักได้เลยค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายเราก็จะถัก สอง เอฟ เหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักต่อไปให้จบแถวที่สามเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอถักจบหลักสุดท้ายของแถวที่สามนะคะ เราจะเชื่อมแถวเหมือนเดิม นับไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถักสี่ เสร็จแล้วขึ้นแถวที่สี่ ถักเหมือนเดิม โซ่สาม นับไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ เชื่อมแถว เสร็จแล้วพลิกกลับแล้วก็ถัก F นะคะ ลงหลักเดิมกับหลักโซ่สามอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ถักซ้ำเหมือนที่ถักมาเลยนะคะ ถักซ้ำแถวที่สองได้เลยเนาะ เราจะถักนะคะขึ้นไปให้ได้ความสูงนะคะ หรือว่าความยาวของชิ้นงานด้านหลังนะคะ ให้ได้ความยาวถึงใต้วงแขนนะคะ ใต้วงแขนของเพื่อนๆอยากให้ใต้วงแขนสูงประมาณไหนให้เพื่อนๆลองสวมดูได้เลยนะคะ ถ้าได้ความยาวใต้วงแขนที่แถวที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้มีถักชิ้นงานด้านหลังมาได้เจ็ดแถวนะคะ แถวที่เจ็ดตรงนี้นะคะ ก็คือแถวที่อยู่ใต้วงแขนเนาะ จำนวนแถวที่เราถักมาจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ขนาดตัวของเพื่อนๆเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการสวมดูนะคะ ลองถักเสร็จแล้วเอาไปสวมดูนะคะ แล้วให้ตรงนี้นะคะอยู่ใต้วงแขนของเราพอดีเนาะ ถ้าได้ความสูงหรือว่าความยาวที่ขึ้นมาถึงใต้วงแขนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะล็อกห่วงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถักชิ้นงานด้านหลังให้สูงขึ้นไปอีกทีนะคะ พอเราถักมาจนได้ความยาวใต้วงแขนนะคะ เราจะล็อกห่วงตรงนี้ก่อนนะคะ ถักโซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานแล้วตัดไปไหมฝั่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตัดเลย แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มชิ้นงานด้านหลังกันต่อ เราจะนับย้อนกลับมานะคะ เราจะเริ่มแถวถัดไปนะคะ ประมาณตรงนี้เนาะ ประมาณจุดเริ่มต้นที่ตรงกับแถวแรกนะคะ หลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้เนาะ มีถักมาทั้งหมดที่เจ็ดแถวนะคะ มีจะเริ่มแถวที่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ หลักที่มี่จะเริ่ม มี่จะเริ่มหลังหลักที่แปด แบบนี้ เสร็จแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะมาร์กไว้แบบนี้นะคะ หลักที่เราจะเริ่มนะคะ จะตรงกับหลักแรกนะคะ ที่เราถักแถวที่หนึ่งมาก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คล้องห่วงเหมือนเดิม เราจะถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักเลย ตรงนี้เราจะไม่เพิ่มหลักแล้วนะคะ เราจะถักขึ้นไปจนได้ความยาวของชิ้นงานด้านหลังที่เราต้องการนะคะ เพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานด้านหลังยาวขึ้นไปขนาดไหนก็ ถักขึ้นไปได้เลย โซ่สามเป็นหลักแรกค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถัก F นะคะ ลงไปทุกหลักจนถึงหลักที่เราใส่ marker ไว้เลยนะคะ ถักให้จบแถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวถัดไปเลยนะคะ โซ่สามเป็นหลักแรกเหมือนเดิม เสร็จแล้วพลิกกลับนะคะ เราจะถัก F ลงไปทุกหลักเหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัก F ลงไปทุกหลักเลยนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายท้ายแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ หลักสุดท้ายของแถวนะคะ ก็คือหลักที่เป็นโซ่สามนะคะ เราจะแทงลงไปบนหลักโซ่หลักที่สาม แล้วก็ถัก F นะคะ หลักสุดท้ายของแถวจะเป็นหลักโซ่สามตรงนี้เสมอนะคะ ถ้าเราถักไม่ครบ ชิ้นงานของเราจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ให้เราถักมาที่จำนวนหลักให้เท่ากันนะคะ เพราะชิ้นงานของเราจะได้ตรงขึ้นไปเลยเนาะ เสร็จแล้วเราขึ้นแถวถัดไปโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับ ถัก F ลงไปทุกหลักเหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นงานด้านหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ถัก F ลงไปทุกหลักนะคะ จนได้ความยาวชิ้นงานด้านหลังที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้มีถักชิ้นงานด้านหลังมาทั้งหมดที่ ยี่สิบ แถวแล้วนะคะพอวัดความยาวนะคะ ความยาวตรงนี้ได้ที่เกือบเกือบแปดนิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมี่จะถักแถวสุดท้ายเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะคะ เพื่อให้ความยาวของชิ้นงานด้านหลังตรงนี้ยาวที่ประมาณ แปด นิ้วเนาะ ความยาวตรงนี้เพื่อนๆลองสวมดูนะคะ อยากให้ชิ้นงานด้านหลังยาวขึ้นไปถึงตรงไหนเพื่อนๆก็ถักขึ้นไปได้เลยนะคะ จำนวนแถวตรงนี้ของเราอาจจะไม่เท่ากันเนาะ แล้วแต่ขนาดตัวหรือว่าขนาดความยาวตัวเสื้อที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะพอได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการแล้ว เราจะถักแถวสุดท้ายเพื่อจบชิ้นงานด้านหลังก่อนที่จะไปถักสายเชื่อมชิ้นงานด้านหน้ากับด้านหลังให้ติดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักแถวสุดท้ายของชิ้นงานด้านหลังกันค่ะ ก่อนที่เราจะถักแถวสุดท้ายนะคะ เราจะนับจำนวนหลักทั้งหมดนะคะ ที่เราถักมานะคะ ของมี่ถักมาทั้งหมดที่ หกสิบเอ็ด หลักนะคะ ก็คือนับตั้งแต่หลักโซ่สามตรงนี้ให้เป็นหลักที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็นับหลัก F นะคะ มาทุกหลักจนถึงหลัก F หลักสุดท้ายนะคะ ว่ามีกี่หลักเนาะ ของมี่มีทั้งหมดที่ หกสิบเอ็ด หลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาจำนวนหลักทั้งหมดหารด้วยสี่นะคะ หกสิบเอ็ด หารด้วยสี่ เท่ากับ สิบห้าจุดสองห้า เนาะ เราจะปัดเศษทิ้งเลยนะคะ ก็คือ สิบห้า เราจะนับหลักตรงนี้นะคะ ด้านขวาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เสร็จแล้วเราจะใส่ marker นะคะ หลัง หลังหลักที่ สิบห้า นะคะ ตรงนี้
ก็คือหลักที่หนึ่งถึงหลักที่สิบห้าเนาะ
เสร็จแล้วเราก็จะมานับฝั่งด้านซ้ายนะคะ อีก สิบห้า หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ แล้วก็ใส่ marker ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มถักแถวสุดท้ายกันเลย ขึ้นต้นแถวนะคะ เราจะถักโซ่สามเหมือนเดิม เสร็จแล้วพลิกกลับนะคะ เราจะถัก F นะคะ ไปทุกหลักจนถึงหลักที่เราใส่ marker ไว้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถัก F นะคะ ให้มาถึงหลักตรงนี้นะคะ หลักที่อยู่ก่อน marker เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาถึงหลัก marker แล้วนะคะ เราจะแกะ marker ออกก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราจะถักพอครึ่งคอนะคะ หรือว่า half double crochet นะคะ ไปหนึ่งหลักค่ะ มีสามห่วงนะคะ ปลดทั้งหมด แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะถัก X หรือคอทอนะคะ ลงไปทุกหลักจนถึงหลักสุดท้ายก่อนถึง marker นะคะ เราจะถักพอครึ่งคออีกหนึ่งครั้งนะคะ ถัก X ไปก่อนเนาะ ถัก X นะคะ ไปทุกหลักจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ก่อนถึง marker นะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้เดี๋ยวเราถักพอครึ่งคออีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ พอถักมาถึงหลักสุดท้ายก่อนถึง marker นะคะ ถักพอครึ่งคอหนึ่งหลัก แกะ marker ออกก่อนนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอหรือ F นะคะ ไปทุกหลักจนจบแถวเลยค่ะ ถัก F ต่อไปให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะจบชิ้นงานด้านหลังนะคะโดยการถักโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อล็อกงานตัดปลายไหมตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ ในการเชื่อมสายเสื้อเนาะ ตอนนี้ตัวเสื้อของเราเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นงานด้านหลังของมีดจะยาวกว่าชิ้นงานด้านหน้าเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้า แล้วก็ ตรงนี้เป็นชิ้นงานด้านหลังเนาะ
เดี๋ยวเราไปเชื่อมแขนกันต่อในคลิปที่ห้านะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปต่อกันคลิปที่ห้าเลยค่ะ